สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมปอน พี่ครับช่วยทำคลิป พี วี พี สำหรับมือใหม่หน่อยนะครับ โอเคครับน้องพี่จัดให้ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Seven Knights นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการจัดทีมอารีนานะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ตัวละครที่ผมใช้ก็จะมี ห้า ตัวหลักๆนะครับ เรกินเรฟ ยอนฮี คริส เฟย่า แล้วก็ซุนหงอคงนะครับ ตัวละครที่ผมเน้นที่สุดก็น่าจะเป็นคริสนะครับ เพราะว่ามันมีสถานะเดทนั่นเอง โอเคนะครับ เราไปดูของกันเลย นี่นะครับ คริสบวกสิบ เฟย่าบวกสิบ
ฉันจะต้องพบวิธีที่จะช่วยพวกเราอย่างแน่นอน
นอกนั้นก็ กะโหลกกะลานะครับ อุปกรณ์โจมตีผมจะใช้เป็นจุดอ่อนแล้วก็คินะครับ ส่วนเกราะผมจะใช้เป็นเลือด แหวนแน่นอนครับ ผมต้องใช้เป็นแหวนเดท ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มือใหม่ก็หาได้ง่ายๆนะ แหวนพวกเนี้ย อัญมณีก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ถึงกับตันมาก อุปกรณ์เฉพาะนี่ผมอัพเต็มเลยนะตัวนี้ ก็ประมาณ สามล้านได้อะตัวต่อไปก็ซุนหงอคงนะครับ
ถ้าบังอาจมาขวางข้าแล้วก็จะฆ่าทิ้งซะ
ตัวนี้อุปกรณ์ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ไม่ถึงกับโหดมาก แถมตัวละครยังบวกแค่หนึ่งนะ ผมใช้เป็นความเร็วแล้วก็อัตรา critical นะครับตัวนี้ ส่วนเกราะเลือดกับตอบโต้นะ แหวนก็ประมาณนี้นะครับ โอเค อุปกรณ์เฉพาะด้วย อัญมณีที่ผมใส่ก็ประมาณนี้นะครับกะโหลกกะลามากเลย โอเคนะครับ ตัวต่อไปกันเลยนะ เลกินเลฟ
ความวุ่นวายและสิ้นส่วน
นี่นะครับ ของก็ประมาณนี้นะแทบจะบวกหกหมดเลย
จงแปรเปลี่ยนเป็นความหวัง
อาวุธผมใช้เป็นจุดอ่อนทั้งสองเลยนะครับ ส่วนชุดเกราะผมใช้เป็นเลือดทั้งสองนะครับ เพราะว่าตัวนี้จำเป็นต้องมีเลือดมากๆนะ อ่า อุปกรณ์เฉพาะก็ต้องตันนะครับตัวนี้ หรือไม่ตันก็ได้นะ แล้วแต่ ไปตัวต่อไปกันเลยนะครับ เฟย่านะครับผม
ชัยชนะที่สมบูรณ์แบบ
ตัวนี้ skill ค่อนข้างแรงนะ
นำมาซึ่งความสงบสุขที่แท้จริง
อุปกรณ์โจมตีผมใช้เป็นอัตราจุดอ่อนแล้วก็ความเร็วนะครับ เอาจริงๆตัวนี้มันต้องใช้คีนะครับ เพราะว่าคีแรงมากเลย ส่วนเกราะผมใช้เป็นเลือดทั้งคู่นะ แหวนก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ตัวต่อไปยอนฮีนะครับ ตัวยืนหลังเลยตัวนี้สำคัญมาก เพราะว่า skill เปิดนี่น่าจะแรงนะ ผมใช้เป็นความเร็วกับทั้งสองนะ แล้วก็อัตราตอบโต้กับพลังชีวิต ถ้าพวกคุณอัพตัวนี้บวกสิบแล้วคุณมาถูกทางแล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้ พี วี พี นี่ยืนยาวเลยนะ อ่า น้องยอนของเราเนี่ย ผมยังบวกศูนย์นะ เพราะว่ายังกะโหลกกะลาอยู่ เราจะไปดูกันนะครับว่าเล่นอารีนาเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่กัน อ่า ส่วนมากจะเน้นไปคิดนะครับ อย่าลืมว่าผมเน้นคริส โอเคนะครับ มาที่โหมดอารีนากันเลยนะ คะแนนผมอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ อ่า นี่คือรูปแบบต่อสู้นะ เลเวลของผม หกสิบ สำหรับมือใหม่ที่อยาก พี วี พี นี่ต้องอัพเลยนะครับ ต่อไปเรามาดู skill ผู้เล่นเลยนะครับ ผมจะจัดประมาณนี้นะ อ่า ดูตามผมได้เลยนะ ส่วนมากผมจะเน้นไปจุดอ่อนมากกว่า โอเคนะครับผม ถ้าอย่างนั้นเราก็ไป พี วี พี กันเลยนะ ดูที่คะแนนผมไว้นะครับ หนึ่งพันสามสิบแปด ฝั่งนู้น หนึ่งพันสิบหก นะ อ่า นี่คือตาแรกนะครับ ฝั่งตรงข้ามเหมือนจะไม่เต็มใจที่จะจัดทีมนะ โอเค เหมือนเราจะชนะหมูหมูนะตานี้ ฝั่งนู้นออก skill ดีเหลือเกิน ห้าพันเชียว นี่เราตีที อือหือ สามพัน นี่นะครับ น้องยอนเราออก skill เนี่ยมันต้องมีความชิบหายแน่นอน ดู อือหือ ตายยกทีมอะดูดิ นี่แหละครับ จะขาดน้องยอนไปไม่ได้เลยนะ เกมเนี้ย
นำมาซึ่งความสงบสุขที่แท้จริง ฉันจะต้องพบวิธีที่จะช่วยพวกเราอย่างแน่นอน ฉันจะต้องพบ
ตาต่อมานะครับผมเจอกับ หนึ่งพัน นะ ของเรา หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ โอเค ตานี้ ตานี้หมูอีกละ ดูดิ ดูมันจัดทีมดิ มันก็น่าได้ขึ้นนะแรกๆอ่ะ เออ เราตีทีละแสนสองแสน ดู skill คิสดิ เราดูมันจะเข้าเท่าไหร่ โอ้โห สี่แสน จบไวมากเลยนะ เออ ไม่น่าเกิน ยี่สิบ วินะ อ่า ได้เลื่อนขั้นแล้วนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย โอ้โห จับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เจอกับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เลย เยี่ยมจริง โอเคนะครับ ตานี้เราจะมาลุ้นกัน ดูทีมเขาก็โหดนะครับ แต่ว่าติดสถานะเดทผม แล้วก็น้องยอนก็ออก skill นะ ความชิบหายมาเยือนแน่นอน นี่ อือหือ เกือบครึ่ง เกมมันจะตึงเปล่าวะ ฝั่งเขาออก skill จะเข้าเท่าไหร่ สองหมื่น นะครับ แรงเวอร์ อ่า ติดเดทอีกแล้ว นี่แหละครับ ความเกรียนของสถานะเดทนะ เฟย่าผมออก skill แล้ว โอ้ย หกหมื่น เซอร์เทอร์นี่น่าจะผิดยุคแล้วนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่น่าไหวแล้ว เออ เพราะว่าตัวละครมันอัพมาใหม่เรื่อยๆอะ เซอร์เทอร์นี่ตก meta เลยนะ อ่า คิดผมออก skill จะเป็นไง มันติดสถานะเดทไปแล้ว ตายเกือบหมดทีมอะครับ โอ้โห เป็นไงล่ะเจอคิดผม ซุนหงอคง ซุนหงอคงผมเป็นไงล่ะ ชิวๆอะครับ โอเคนะครับ เพื่อให้มันไว เราจะไปใช้ตัวคูณกันเลยนะ เราจะไปดูว่าจะได้ถึงไหนนะนะครับ เราก็เล่นมาเรื่อยๆจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ซึ่งปรากฏว่าเราชนะเรียงกัน สิบแปด ตารวดเลยนะครับ อ่า สำหรับมือใหม่แล้วเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย สำหรับทีมแบบนี้ก็สามารถยืนยาวได้เลยนะ ถ้าเล่นจริงๆก็น่าจะเกิน สองพัน นะครับ แต่ก็ต้องอยู่ที่ตัวละครด้วยแหละว่าตัวละครต้องตันหรือไม่ตันอะไรเงี้ย โอเคนะครับ ทีมนี้ก็เป็นทีมที่ผมแนะนำนะ เรกิเลฟ ยอนฮี ซุนหงอคง คริส แล้วก็เฟย่านะครับ ตัวละครแทบจะไม่บวกเลยนะครับ แต่ก็ยังสู้ไหว แต่ก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ นี่ บวกศูนย์นะ บวกศูนย์ยังลุยอารีนาถึง พันห้าร้อย ได้อะ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ